สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับก็ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว skin ใหม่ของ Veera กันนะครับผม ก็ skin นี้เนี่ยเป็น skin ครบรอบ8ปีนั่นเองนะแถมแจกฟรีด้วยนะก็จะมีป้ายประกาศด้วยนะครับ skin นี้ก็สามารถไปทำกิจกรรมได้นะก็เล่น3เกมก็ได้แล้วนะทุกคนสำหรับป้ายประกาศ skin นี้ผมบอกเลยว่า skin นี้ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับแล้วก็น่ารักมากและที่สำคัญคือมีเสียงพากย์ไทยด้วยเสียงพากย์ไทยคือแบบน่ารักมากเลยนะครับผมก็ถ้าใครอยากฟังเนี่ยก็ไปทำกิจกรรมเพื่อที่จะรับ skin นี้ฟรีนะครับผมก็เขาไม่ได้จ้างนะผมโปรโมทเองเลย skin นี้คือแบบน่ารักแล้วก็สวยมากเลยก็ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นกับโหมดบันเทิงด้วยนะใช่แล้วก็คือผมจะมาเล่นใน map เก่านั่นเองก็ map เก่าของ RoV เนี่ยเข้ามาในโหมดบันเทิงแล้วนะครับผมก็สามารถไปเล่นกันได้นะเป็นแบบที่แบบโคตรจะคิดถึงเลยนะโอเคแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่า skin ใหม่ของ Veera เนี่ยจะสวยแค่ไหนนะครับผม และตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหดูดิทุกคนเฮ้ย map เก่าที่คิดถึงโอ้โหแล้วมันก็มีที่กระโดดให้เราด้วยนะครับผมโอเคเริ่มเกมมาเนี่ยผมก็จะอัพเป็น skill ที่1กันก่อนเลยนะนี่แล้วมันก็มีที่ hook ด้วยนะทุกคนนี่จังหวะนี้รอเข้ามาแล้วเราก็จะดึงเขาเลยนะ นี่ดึงไปหนึ่งทีไม่โดนครับผมว้าวเกินเฮ้ยก็มันจะดึงช้าไปนิดนึงนะอุ้ยจังหวะนี้เพื่อนดึงโดนครับผมสวยครับผมแล้วก็ skill หนึ่งไปหนึ่งทีแล้วก็ดึงไปอีกหนึ่งรอบโอ้โหมันกด flick เลยจังหวะนี้ เฮ้ย skill Veera ค่อนข้างสวยเลยนะทุกคนสวยมาก นี่ดูเอฟเฟกต์กันอีกทีนึงนะนี่ skill ที่หนึ่งนี่ เอฟเฟกต์ชัดเจน ไม่จืดจางเลยนะ skin นี้เอฟเฟกต์ชัดเจนมากก็เป็น skin แจกฟรีครบรอบ8ปีที่สวยมากเลยนะทุกคนก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมกันด้วยนะก็ skin นี้เนี่ยมีป้ายประกาศด้วยนะครับก็เราจะต้องทำภารกิจนะเล่น3เกมถึงจะได้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวขอตี บูหายไปไหนเอาอยู่นี่เอ้ยเจอคิวก็อตครับผมจังหวะนี้เดี๋ยวผมเอาเป็นรองเท้าลดสถานะแล้วกันโอ้โหจังหวะนี้ลิโป้เราแตกไปแล้วไม่นะลิโป้ โอเคเดี๋ยวผมขอเดินสำรวจสักหน่อยแล้วกันนะว่า map เก่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างมีมังกรเล็กไหมเอ่ย มังกรเล็กอยู่ไหนนะผมลืมแล้วทุกคนเอ้ยนะมันน่าจะอยู่บนนะเอ้ยมีมันน่าจะมีที่เกิดของมังกรเล็กอยู่นะอุ้ยมาดิวีล่าตัวป๊อปนี่แน่ stun ไปหนึ่งทีเฮ้ยทุกคนมีมังกรเล็กด้วยจังหวะนี้ขอถอยก่อนโอ้ยใจเย็นครับพี่มังกรครับพี่ผมไม่เคยทำอะไรพี่เลยนะโอ้ยช่วยด้วยเพื่อนโดนดึงครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยแตกครับ เมื่อกี้เรากำลังจะชมมังกรน้อยกันอยู่เลยทุกคนก็มังกรตัวนั้นน่ะถ้าเราตีเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะหิวเลือดให้เรานั่นเองนะ โคตรคิดถึงเลยอ่ะโอเคจังหวะนี้เราเอาป้อมกลางเลยก็แล้วกันโอ้โหมันไอ้นี่ลูอี้มันเรียกไปแล้วฝั่งนั้น โอเคผมจังหวะนี้น่าจะได้ป้อมกลางนะ เอฟเฟกต์สวยมากเลยทุกคน โอ้โหเกือบได้เกือบได้ โอเคครับเคลียร์ creep ไปจังหวะนี้แล้วเราก็โอ้โหป้อมล่างแตกผมขอเอาป้อมกลางก่อนจังหวะนี้ได้ป้อมกลางอย่างแน่นอนแล้วก็เรียบร้อยครับไปเราไปล่างกันดีกว่าจังหวะนี้พี่มานะน้องจะไปไหนละกิลเดอร์ skill ต่อไปหนึ่งทีโอ้โหตอนจับล็อกเพื่อนเอามาเลยจังหวะนี้ ulti ไป ulti อย่างสวยเอฟเฟกต์อย่างชัดเจนสวยครับผมได้มาหนึ่ง kill นี่เป็นไงทุกคนมีป้ายประกาศด้วยโคตรเท่โคตรสวยโอเคครับผมเราเอาปูกันต่อเลยป้ายประกาศเนี่ยสวยมากเลยนะก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมกันด้วยนะครับผมก็ให้เราเล่น3ตาจะโหมดจัดอันดับหรือโหมดปกติก็ได้ โอเคครับผมจังหวะนี้ไปเล่นบนกันดีกว่าครับเอ้ยเจอวีร่าวีร่าอยู่ไหนเอ่ยน่าจะอยู่ในป่าอุ้ยเจอคิวก็อตเจอปลาไหลเฮ้ยเอามันเลยเพื่อนเฮ้ยโอเคผมไม่ได้ไม่เป็นไรเอา dark ดีกว่าครับจังหวะนี้เอา dark กันดีกว่าเพื่อนมาเอา dark เร็วโอ้โหโดน stun กิลเดอร์ stun เพื่อนช่วยฉันด้วยจังหวะนี้วีร่ามันมาครับผมวีร่ามันมาโอ้โห flick หนีเลยโอ้โหจังหวะนี้ผมก็ต้อง flick เหมือนกันครับแล้วก็ skill 2แล้วก็ ulti ไป1ทีเรียบร้อยครับผมแตกแล้วโหแล้วเพื่อนไม่ได้เลยโอ้โหเรียบร้อยแตกหมดตี้ จังหวะนี้เพื่อนเรากำลังโดนลุมเซยอแล้วก็เรียบร้อยเพื่อนแตกไปแล้วล่ะเฮ้ยแกไปไหนแล้วจังหวะนี้ลูอี้มาครับผมเรียบร้อยแตกไป1ตัวโอเคได้มา1ตัวจังหวะนี้ถอยก่อนแค่ได้ช่วยฉันด้วยไปนะปลาไหลมันฟาดมันฟาดแล้วเราก็เรียบร้อยผมเพื่อนเราได้มาสวยครับเจ๋งแจ๋วเมื่อกี้เราเกือบไม่รอดแล้วนะถ้าไม่มีเพื่อนช่วยนะทุกคนโอเคเรากลับมาเลนกลางของเรากันต่อเลย map นี้เป็น map ที่โคตรจะคิดถึงเลยนะ มันไม่มีคองนะทุกคนค่อนข้างจะเสียดายไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรคองก็มาเป็นแบบนี้นะนี่ emote อีโมจิ น่ารักมาก นี่มาฉลองครบรอบ8ปีด้วยกันนี่โอเคครับเราไปเคลียร์กลางกันดีกว่าไม่รู้ว่าจะมีตัวม้าเปล่านะ โอเคโอ้โหปลาไหลมากิลเดอร์ก็มาจังหวะนี้ผมถอยก่อนก็แล้วการ flick หนีเลยครับเอ้ยอลิโป้เอาได้ปะไม่น่าได้นะโอเคเคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อนยังไม่หิวคิวครับเก็บเลือดหลังป้อมก่อนจังหวะนี้โอเคครับเรามาตีป้อมกลางกันดีกว่านะจังหวะนี้โอ้โหยอนยิงอย่างแรงเลยอันนี้ก็เป็นยอน skin ใหม่นะทุกคนเอฟเฟกต์อย่างสวยอ่ะเฮ้ยแต่ก็สวยไม่เท่าวีร่าหรอกวีร่าแจกฟรีอะไรครับเนี่ยอันที่จริงยอนมันสวยกว่านะแต่ผมเน้นโปรโมท skin วีร่านะคลิปนี้ ก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมแจกฟรีกันด้วยนะทุกคนโอ้โหจบป้อมอย่างไวเลยเกมนี้โอเคครับเรามาดูกันดีกว่านะว่าใครจะเป็น MVP ของเกมนี้นะครับ และคนที่เป็น MVP ของเกมนี้ก็คือรูอี้นั่นเองโอ้โหทำไมไม่ใช่วีร่ากันเลยเนี่ยไม่เป็นไรครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยเลยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าคลิปนี้เนี่ยสั้นเกินไปก็ต้องขออภัยทุกคนกันด้วยเลยนะครับ
อยากได้ยาเสน่ห์ ยาพิษล่ะ
You have defeated an enemy. Double kill.
An ally has been defeated. Shut down. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
Must be a reason that you
Onslaught. Ally has been defeated. Bloodbath.
I'm just so afraid
Dominating. Legendary. Shut down. Triple kill. Your team has destroyed a tower. Legendary. An ally has been defeated. Legendary. An ally has been defeated. Enemy double kill. An enemy has been defeated. Victory!